ตั้งกล้องรอเลย
วันนี้เราเอาเหยื่ออะไรมาใช้นะครับ
ผมมี12
12 กรัมนะครับ
สภาพตอนนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับ
นี่นะครับ
มี12 กรัมนะครับ
ผมมี12 กรัมนะครับกับ X
เฮ้ย หลุดอีกแล้ว โอ้ยมันไม่ได้ดีว่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปเก็บ
โอ้โห
ภาพนิ่งจากทางนั้นนะครับวันนี้
นี่ครับ
ที่เราใช้กันนะครับเป็นอม12 กรัมนะครับจากพี่สุชาตินะครับ
2 กรัมนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาเก็บ ภาพจากพี่อนุชิตนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นอมมิตรนะครับ ปลาเล็กๆครับ นี่ครับตอนนี้เป็นวิดีโอพี่ นี่ครับปลาเล็กๆนะครับดูนะครับ นี่ครับเหยื่ออยู่นี่นะครับอมมิตรนะครับ เป็นไงพี่วันนี้
เจ๋งครับ
อมมิตร
นี่มาอยู่กลางข้าง ไอ้สวยเว้ย ถ่ายไว้มิด เขียว
อมมิตรนะครับ แบงค์แล้วนะครับ แบงค์แล้วนะครับกับอมมิตร12 กรัมนะครับ แค่แตะก็ติดนะครับ นี่ครับ12 กรัมนะครับ ครับแบงค์แล้ว เรื่อยๆนะครับตอนนี้ ครับผม ผมมิดแล้วนะครับ จากพี่ชอนเรานะครับ พี่โบเรานะครับกี่ตัวแล้วครับ
4ครับ
4นะครับหลุดกี่ตัวแล้วพี่ โอเคนะครับเดี๋ยวมาตามชมกันต่อนะครับ